สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับแล้วก็จะมาย่างไก่คอนเทนต์ย่างไก่กันนะว่ามันจะกินได้ไหม ย่างเราจะไม่ย่างนะเพราะ เดี๋ยวมันไหม้ เราจะให้แม่ย่างแทนนะครับ แต่ก็น้องเหนือที่เป็นตัวป่วนในวันนี้นะครับ
ไอ
โอเคก็ดีนะครับ จะจะการลัง
ทานหนักมาก
ไปกันไปขอก่อไฟอะไรให้เรียบร้อยกันนะครับ
มันรอ
โอเคตอนนี้เราก็เริ่มย่างแล้วนะคะ ยังไม่เริ่มดีต้องก่อไฟก่อน
ขอไฟก่อนรอก่อน
นี่คือมันร้อนมากเลยนะทุกคน
รอไฟติดก่อน
แล้วเราก็ต้องรอไฟติดนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนไฟติดเลยเลยโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะการทำทำอะไรไม่รู้นะทำให้เขานะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราหมักไก่มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
สวดสวดสวดคุณแม่
ไอ้เป็นสูตรนะไม่บอกหรอกโอเคเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะ โอ้ยเด็กอย่าเล่นทุกคนดูเด็กเล่นดีมือดำอ่ะมือดำอ่ะ นี่นะทุกคนนี่แม่ครัวได้ทุกคนแม่ครัว คนนี้ก็จะเป็นคนยาดาอุ้ยขี้เท่า
เดี๋ยวให้บงหนังเด็ด
ก็ตอนนี้เราก็ทำการทำอะไรแม่ ฮะ ทำอะไรตอนนี้ก็
เทียมมาใส่
ตอนนี้ก็เราเอากระเทียมที่ตำกับพริกไทยที่มารวมกันแล้วก็มาใส่ในไก่ที่เราหมักไว้นะ
พริกไทย
เดี๋ยวจะขึ้นสูตรหมักให้ดูนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกที
บอก
ว่ามีสูตรหรอกก็แค่ใส่ใส่ไปเลย ก็อร่อยเองนะทุกคน มันไม่อร่อยที่อะไรหรอกมันอร่อยที่น้ำจิ้มนะ ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าอร่อย
ยี่ปูดบาท
<laughs> ล้อเล่น
เจียว ต้องหมัก เสียบแบบตาไหน ใครแท้ๆว่าเหนือ
ใครอันนี้ก็เคยสิบอืมสิบไม้ มีไม้แค่นี้เองนะแม่
มีสองใหม่
เออ อ๋อโอเคตอนก็จะเสียบแบบนี้นะเดี๋ยวตามไปตอนที่เสียบเสร็จก็ตอนนี้ไม้เราไม่พอนะก็เลยต้องใช้ไม้ตะเกียบแทนนะทุกคน จะถ่าย ตอนนี้เรามีเพิ่มเป็น ขอหยิบนะอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะลูกชิ้นอะไรแม่
ชิ้นปลา
นี่เป็นลูกชิ้นปลานะทุกคนแล้วก็ปลาหมึก
ต้องกินย่าง
กลิ่นคือกลิ่นปลาหมึกตัวเนี้ยกลิ่นมันแรงมากนะ แค่ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเสียบได้ก่อนตอนนี้เราก็ต้องใส่ถ่านใหม่นะทุกคนเพราะว่ามันน้อยไป
นี่สองไม้
โอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เรากำลังลงย่างกันนะโอเคตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังจะเอาลงแล้ว
โซฟาเราไปโซฟาเมียแล้ว มากินเรากินไก่เลย
ก็ดูไก่สิ
มามามา
ว้าวมันดูน่ากินมากๆเลย
ย่างเลย
อ๋อ ขอโทษครับ
ไปดูไก่ไปย่างไก่ไหม ขายไก่เลยขายไก่เลย
มันคือไก่นะทุกคนแล้วก็เหลือลูกชิ้นกับไก่
ไปขายไก่เลยเหรอ ขายไก่เลย
เงยหน้าดิเฮ้ย
ขายไก่เลย
มอมชะ เฮ้ยสักผมเนี่ย
เล่นเถอะเล่นเตาเหรอ
นี่คือไก่นะทุกคน
เปรี้ยวเปรี้ยว
กินอะไรกินแหนม กดลมใส่เต่าได้ลูก
ดูดูดู
หน้าตามึงดูเสื้อนะ หน้ามึงดูเสื้อ
ว่ามันน่ากินมากๆเลยนะทุกคน
ไปจ้ะ ให้กินอะไรวะ เอาอะไร เอาอะไรวะ
เดี๋ยวเราตักมาดูอีกสักพักกันเลย
ชิตาย
ตอนนี้กำลังจะพลิกแล้วนะทุกคน ตอนนี้พลิกมาสองไม้แล้ว
ร้อน
มันน่ากินนะทุกคน ตอนนี้เราก็แบบพลิกมาหมดแล้วนะครับ คือแบบโคตรสวยเลยทุกคน โอเคนะครับสุดท้ายไป ค่ะทุกคน ก็จะมาตัดอีกทีตอนมันสุกนะเพราะว่า ถ้ารอคงนานมากเลยโอเคตัดเลยนะ ตอนนี้เราจะมาดูนะว่าตอนนี้แม่จะชิมนะเพราะว่า จะสุกหรือจะไม่นะ มันจะสุกไหมแม่กำลังจะลองชิมอยู่นะ ก่อน มันจะตั้งให้แม่นะ ไปด้วย ไปไหม ดูดูนะคะแม่
มันดาวอะไร
ห้ามหันกล้องมาหาหนู ร้อน
จับดีๆเลย
ห้ามไม่ห้ามไม่
ไปไปเลย
ได้อยู่นะทุกคน
เดี๋ยวมันดังไปนะครับมัน
ถ้าทุกคนมันดำไปแต่มันก็อร่อย ได้ดู
แป๊บซี่อยู่ไหน
ผู้จะลองชิมของเราก็คือน้องหน้าเหนือนะฮะ ใครก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีกคลิปว่าการกินเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนก็คลิปนี้ลาไปก่อนเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายเลยสวัสดีเลย